เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือธรรม มันเป็นดวงธรรมดวงแก้วไม่ใช่ผู้วิเศษอาตมาไม่ใช่ผู้วิเศษอาตมาไม่ใช่ผู้รู้ แต่อาตมานี้พูดไปด้วยธรรม ทำได้ด้วยธรรมกินเดินนอนนั่งเป็นการบำเพ็ญภาวนาของอาตมาเองอริยาบถเธอจะเดินจงกรมทั้งวันก็ช่างเธอแต่ฉันตรงนี้เนี่ยฉันรู้ได้เห็นได้ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นลักษณะแบบนี้ทรัพย์ภายในนั้นก็คืออะไรให้ไหว้พระสวดมนต์ศีลธรรมพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทางใจ จึงมีพระสงฆ์เกิดขึ้นแทน ศีลธรรมพระพุทธเจ้าถ้าไม่มีพระสงฆ์แล้วจะเอาใครมาสอนใครพูดใครถ้ามีพระสงฆ์ไว้นี้ก็คือว่าให้แสดงธรรมตรงนั้นได้โปรดสัตว์ได้โปรดสัตว์หมายถึงว่าสัตว์อะไรก็สัตว์มนุษย์เรานี่แหละ สัตว์มนุษย์ก็คืออะไรก็สัตว์เดรัจฉานนั่นแหละบางที ก็อย่างอาตมาเคยพูดเหมือนกับพูดเล่นแต่มันเป็นธรรมจะเป็นผู้ใดเรามาอยู่ในไทยเราต้องเคารพไทยสิ เราเคารพชาติศาสนาสิเรามาอยู่ที่ใดเราก็รักที่นั่นเหมือนอาตมานี่ไปที่ไหนมีคนเอาข้าวให้กิน มีคนให้ที่อยู่ที่อาศัยคนดูแลไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ให้ที่อยู่ที่อาศัยให้ยารักษาโรคถือว่าคนนั้นมีคุณที่สุดแม้ข้าพเจ้าจะทุกข์จะจนจะอะไรอย่างเงี้ยอาตมาเงี้ย ก็จะถือว่าผู้นั้นเป็นผู้มีคุณแก่สังขารนี้ แค่นี้เองไม่มีอะไรมากมาย ที่ไปที่มาย้อนกลับคืนไปนี่ก็เหมือนกันไปอยู่นั้น7 พรรษาผ่านพรรษา8ที่อยู่เนี้ย ไม่มีเลยพระผู้หลักผู้ใหญ่เถรานุเถระ มีไปกับวิ่งแต่ บางรูปบางองค์บางท่านก็เอาพระไปขายให้อาตมาเอาพระเครื่องพระมงคล ขายอาตมาก็ซื้อก็มีหลายวัด เอากันไปประมูลกันเอาไปขายเมืองนอกไปเมืองอะไรอย่างเงี้ยอาตมาก็ไปอย่างเงี้ยอันนี้พูดตรงใครจะฆ่าใครจะแกล้งก็ช่างถ้าท่านเป็นพระท่านก็ต้องนิ่งเพราะอาตมานิ่งแล้วอาตมาไม่ไปยุ่งไปเกี่ยวอะไรนะ ข้าวจะฉันเนี่ยไปบิณฑบาตเขาก็มีคนไปห้าม อย่าขึ้นไปนะวัดภูหินต่าง อย่าเพิ่งลงไปนะถ้าวัดหลวงปู่วี วัดถ้ำประดู่ไม่ลงมา ยังไม่ออกไปพระภูหินต่างอย่าไปนะแต่ตอนนี้เขาตายไปแล้วคนหนึ่ง เป็นอบต.ก็ยังเหลืออีกคนหนึ่งสองคนพี่น้องบ้านติดกันขึ้นไปบอกอาตมาคนแรกสาบานต่อหน้าไฟหน้าดินเนี่ยเขาพูดจริงๆตอนที่แรกเป็นเช่นนี้อาตมาลงมาบิณฑบาต พอไปใส่บาตรวัดนั้นแล้วเขาก็วิ่งหนีเดินหนีก็มี เราเป็นอะไร บางคนก็ว่าพระผีปอบพระผีบ้าอะไรก็แล้วแต่เขาจะว่าทั้งที่อาตมาก็ไม่รู้ชื่อเขาก็ไม่รู้บ้านเขาอยู่ตรงไหนเลยก็มี อาตมาก็ไม่ได้ไปทำอะไรใคร เขาแค่อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นบิณฑบาตเรื่องขี้ขอบิณฑบาตถือว่าศรัทธาญาติโยมที่เรียกพ่อออกแม่ออกก็ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่แต่ละครอบครัวเขาก็ยังไม่พอปากพอท้องอยู่แล้ว นะยังไม่พอปากพอท้องเขายังมีตักบาตรจังหันพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนไว้ให้ตักบาตรจังหันเพื่อพึ่งบุญ ทรัพย์ภายในทรัพย์ภายนอกต่างคนต่างมีบางคนก็มีทรัพย์ภายนอกตั้งมากมายมีบ้านมีรถมีอะไรครบบางคนแทบไม่มีอะไรเลยข้าวกอกหม้อก็แทบไม่มีเลี้ยงครอบครัวก็ไม่ได้รับจ้างวันละ300ยังไม่นั่นเป็นอะไรนั้นไม่รู้ทางโน้นทางนี้ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วจะให้ฉันทำยังไงนะทำดี มันก็ไม่ได้ดีนั่นแหละเขาถึงฆ่ากันแจงกันถึงทำลายกัน เดี๋ยวก็พักพวกนั้นพวกนี้พวกมึงพวกกูเอาไปผสมทรายกฎหมายนี่มันแก้ได้กฎหมายกฎหมู่มันแก้ได้แต่กฎของแห่งกรรมนั้นลูกเอ้ยหลานเอ้ยมันแก้ไม่ได้หรอก เจ้าจะไปแก้เจ้าจะไปสร้างพระประธานร้อยองค์เจ้าก็ไม่หมดกรรมหรอกลูกเพราะว่ากรรมดีกรรมชั่วติดตัวพวกเจ้าอยู่เสมอเนี่ยอยากไปกันวันนี้ใครจะรู้ว่าใครจะตายอาตมาตอบพวกเธอไปแล้ววันนี้ ชาติหน้าเจอกันนะถ้ายังไม่ตายพรุ่งนี้เช้าชาติหน้าแล้วชาติไหนอีกหรอ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เราบอกทำอะไรก็ทำให้เราได้เราเป็นหัวหน้าหัวตาผู้อื่นเราเป็นครูบาอาจารย์ผู้อื่นเราก็ต้องมีขันติและมีอดทน เรามีอดทน พระพุทธเจ้าก็สอนไว้ว่าให้มีขันติขันติก็คือความอดทนให้มีวิริยะให้มีความเพียรทำอะไรให้มีสติ
ใช่ครับ
อยากรวยก็ต้องขยันหมั่นเพียร
อาใช่ครับใช่ครับ
หมั่นเพียรเฮ็ดหมั่นเพียรทำอย่างพวกเธอเนี่ย
วัดเกาะเยอะ
ไปอย่างเงี้ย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 ทำยังไงเราถึงจะได้
ๆครับถ้าวัดเกาะเยอะๆใช่ครับ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ยอม
ครับ
ยังไงไงก็สักหน่อยก็ยังดี
ครับครับครับผม
มาก่อน มาก่อนนั่งหน้ามาหลังก็ต้องเดินนะมันเป็นเช่นนี้ได้ไปก่อนได้ออกข่าวก่อนโอ้มันได้กำไรเยอะนะอย่างที่อามาเคยดูแต่อามาไม่ดูข่าวทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะอาตมาเรียนอยู่ทีนี้มาเป็นอย่างนี้ คนนั้นก็ว่า บอกเลขบอกหวยอ้าว บางคนเขาก็อยากได้แล้วเนาะ เขาอยากได้จะตายอยู่แล้วแต่มันเขาก็ทำไม่ได้อันนี้เราไม่อยากได้มันยิ่งเข้ามา มันยิ่งมาเห็นไหมนั่งรถคันไหนก็ออกเป็นเลขเป็นหวย เขียนงอกๆแงๆเขียนอักขระแท้ๆก็เป็นเลขเป็นหวย ก็คนมันชอบมันหากินยากไงง่ายๆกระบองแลกช้างภาษาอีสาน นะ ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานอันนี้ภาษาอีสานบ้านเรา อยากกินข้าวให้ปลูกใส่พระลานหินเด้อ อยากมีศีลก็ให้ฆ่าพ่อตีแม่อยากให้หมู่มาแว่ก็ฆ่าหมู่เดียวกันจะมาสอนเด็กทุกวันมันสอนได้เหรอตรงนี้ มันไม่ทำอะไร ถ้าไฟฟ้าดับมันก็ไม่ได้กินข้าวแล้วอย่างนี้มันยังมีเซเว่นหิวว่าไหนก็เข้ามา ใช่ไหมเนี่ยมันก็เป็นลักษณะนี้ รถป้ายแดงคันนั้นออกจากนครนายก คันแต่ก่อนมันเป็น ทะเบียน นครนายก ออกป้ายแดงไป2669อันนี้ไม่ได้บอกหวยนะป้ายแดงออกไปที่นี่2669ทีนี้พอส่งงวดเสร็จก็เปลี่ยนไปเป็นร้อยเอ็ดชื่อยมประคอง ยม แม่ออกของอาตมานี่แหละ นั่นแหละก็เลยมาเป็นตัวนี้ ความหมายของมันทีนี้ก็อยู่กันไปอยู่กันมา แขนนี่ก็ได้หักนี่ ทั้งหมด เนี่ย ตอนนั้นขายปลาหมึกอยู่ ที่ว่าอะไรไปสั่งข้าวกินทางเฟซทางไลน์ เอาก็ว่าเพื่อนเนาะก็พูดหยอกกันไปธรรมดาปกติไม่ได้ว่าไปโฆษณาชวนเชื่ออะไร บอกเล่ ผู้หนูมาโยงสิกินยังไหน มันจะไปอยากยังเฮ้ยกูเหมือนพระบื้อตังเนาะ พูดไปอย่างนี้ได้พูดจริงๆเขาพูดถึงว่าเขา เพื่อนกันน่ะ พูดไปแบบ โง่ๆตามภาษาของเราคนไม่มีความรู้นี่แหละ กูก็กดกิ้งเดียวส่วนตัวซ้ำสิกินจะกินอะไรก็ได้ พูดแค่นี้แหละ ก็เลยมาเอาไปวันนั้นไปสัมภาษณ์ไปก่อนอาตมา เพราะ ไปถึงก็ไปถามหามันก็ไปตอบมันก็กำลังเมาเหล้าขาวอยู่พอดีมันก็มั่วไปแต่ที่ อย่างผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนั้นไปอาตมาก็ถวายไว้เจ้าคณะอำเภออย่างเงี้ย ก็คือพ่อของอาตมาเนี่ยก็พาแต่ก่อนไม่มีท่านยังไม่ได้เป็นเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็เป็นพระ จากยโสธรไปอยู่ที่บ้านนั้น ตอนที่อาตมาบวชตอนแรกก็ท่านก็ยังไม่มีอะไร พอหลังๆมาก็เข้าไปคารวะท่านเพราะท่านรู้ว่า อาตมาได้เรียนธรรม หลวงปู่ผมเป็นอย่างนี้นะผมขอโอกาสบางทีมันก็เป็นตามธรรม ใครไม่รู้ก็ช่างกันผมรู้อยู่ บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะหลุดไปบ้างอันนี้ไปบ้างผมกำลังเรียนผมกำลังศึกษาอยู่ วันนั้นก็หลุด มาเที่ยวก่อนนี่หลุดเพราะอะไร หลุดเพราะว่าอาตมาตั้งสติมาแล้วอาตมาก็ขึ้นโบสถ์ไปทำพิธีกำหนดจิต เนี่ยอันนี้คือเหตุผล ไปฉันข้าวกับหลวงพ่อเณร ทั้งคณะเนี้ยทั้งหลวงเตี่ยหลายรูปหลายนามฉันข้าวเสร็จนักข่าวก็ถามคนนี้ก็ถามตำรวจก็ถามยังไงไงทุกคนกราบไหว้จะขึ้นโบสถ์ทางกล้าเขานี่ก็ ถึงเวลาแล้วหลวงปู่แล้วก็มาดีๆแล้วก็กำหนดจิตแล้วมาขอเพิ่มพลังหน่อยเพราะอาตมาต้องสูบบุหรี่ก่อนกินข้าวกินอะไรเสร็จเขาไปนั่งอยู่ ก็เลยนั่งไปนั่งมาก็บอกลูกศิษย์เอาใบชาพูมาที่สัก 2-3 ใบ มาอาตมาก็มาดมดมหมดเวลามันเหนื่อยจะไม่กิน จะไปทำมายาทำอะไรตามทำเขานั่นแหละอาตมาก็ไม่รู้ก็ถือไป พอมาเสร็จมาถึงกลางทาง ที่จะเป็นนั้นหลวงปู่หนูพระนิ่งหนองว่า หลวงปู่หนูมายังไม่ถึงนะทำก็ไม่ขึ้นไปกราบตรงนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นโบสถ์ พอพระนิ่งหนองดึงอาตมา เรียกเท่านั้นแหละพอแขวนไปนะหลุดเลย พอหลุดไปแล้วก็ไปเลยไปแล้วก็ที่ได้เห็นหมุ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 นอ้าปากแล้ว อาตมาไม่อยากดังอาตมาไม่อยากดังอะไรทั้งสิ้นแต่มันหมุนไปเอง เนี่ยไปเองโดยไม่ประมาณ ไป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 ก็อย่างที่เห็นนะ ที่มาหันมากันนั้นก็ถามลูกศิษย์ที่เป็นอินเดียเขาบอกว่า18อรหันต์ อะไรในภาษาของเขาเนี่ยเขาก็มาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งเรียนเข้ามาแล้วก็ถามเขาอีกเขาก็ตอบอาตมาไม่งั้นอาตมาก็เลยถามว่า บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้นะเอาผ้าไป พอเสร็จไอ้มาหันมาหันมาเขาดีใจอยากเขาจะส่งโค อ้าวแต่เพื่อนคณะอาจารย์ที่อยู่มุกดาหาร ไม่รู้ไปทำอะไรไปอ้าปากไปแสดงตนอวดอุตริอะไรอย่างเงี้ยมาหันมาหันมาจากไหนหนังสือมันมีเขาเหมือนอาตมาเปรียบเทียบขึ้นว่า ธรรมกายมหานิกายธรรมยุทธ์นี่แหละพุทธังสรณังคัจฉามิ บุตดังสรณังคัจฉามิลาวเหมือนกันไทยเหมือนกันแต่ภาษาพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันแต่สำเนียงศัพท์ไม่เหมือนกันเข้าใจไหมมันเป็นบาลี อันนี้เป็นตัวธรรม อักขระตัวธรรม ถ้าทำพา ผู้นี้จะว่าไปได้ถ้าไม่ทำไม่พาตอบอะไรไม่ได้ อันนั้นอ่านหนังสือเจอมีคนมาถามเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะอันนั้นโอเคได้อันนั้นแบบสบายสบาย อันนี้เรียนทั้งหมด เรียนกับเป็ดกับไก่ไก่ขันอธิว่ากับแก่กับแก่คือว่าแก้งานเรียนปลูกให้เรียนแก้อันที่ว่า อันนี้เป็นนะเมตตาไม่มีข้าวในมือไก่เดินอยู่นั้นไก่วิ่งอยู่นั้นเจ้าของบ้านลงจากบันไดบ้านออกจากหน้าบ้านไก่เป็นฝูงที่ไม่ได้ขังไว้ ทั้งที่ในมือไม่มีข้าวแต่ไก่พวกนั้นบินมาหาเจ้าของบ้าน นะตัวไหนมัน